โยมอุตส่าห์เดินทางมาจากสถานที่ไกลๆ อยากได้บุญ บุญที่พระคุณท่าน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนิ่งใสเบาสบาย แล้วก็แบ่งบุญให้โยมที่เขา ทำมาหากินด้วยความลำบากทุกข์ยาก กว่าจะเอาเงินมาทำบุญ โยมก็มีความสุขใจปลื้มปีติและเป็นสุข ขอใต้เท้าทุกลูก ได้มีโอกาสแบ่งบุญ ผ่านไปยังญาติโยมทุกคนที่เดินทางมาจากทิศานุทิศ ขอให้โยมเหล่านี้ทุกคน สุขใจสบายใจปลื้มปิติ ขอให้โยมเหล่านี้ทุกคนร่ำรวยทุกคนแข็งแรงทุกคนสุขภาพดีทุกคน และมีความสุขใจทุกคน วันนี้ เป็นวันทอดกฐินอาทิตย์แรก บุญกฐินท่านทั้งหลายได้มีโอกาสรับรู้รับทราบมีพลานุภาพมาก ง่ายๆพระสงฆ์มี สบงจีวรสังฆติ มีสามผืน ต้องระวังมากเลยนะ ต้องระวัง จะเปลี่ยนผ้าจะอะไรแต่ละครั้งโอ้โหต้องระวังมันหายากลำบาก เมื่อกี้เกือบแล้ว ถามว่าเกิดจากอะไรหลวงพี่ ท่านเทน้ำใส่ <laughs> โอ้ โอ้ต้องระวังผ้าใช่ไหมแต่ว่าด้วยความรักความสมัครสมานสามัคคีความเอื้ออาทรต้องระวังปรารภความระวังต้องระวังทุกอย่าง ของจะมีค่ามาก ทุกอย่างจะมีค่ามาก ด้วยความตั้งใจดังกล่าวแล้ว ญาติโยมผู้มีบุญทั้งหลาย อุตส่าห์เดินทางมาไกลมากเลย หวังผล ของบุญกุศลในคราครั้งนี้ ให้ตัวเราเองสุขใจสบายใจผาสุขใจใส นิ่งเย็น ทำมาหากินอะไรก็สบายใจ ไม่เจอคนภัยไม่เจอคนพาลเจอแต่นักปราชญ์บัณฑิต อยู่ที่บุญนะ บุญที่เราหล่อหลอม การเจอเจอกันอย่างนี้ไม่ใช่เรา บังเอิญไม่ใช่ บุญที่เราตั้งใจทำ เคยทำกันอยู่เอ๊ะคนนี้ถูกจริตถูกอัธยาศัยถูกบุญถูกบารมี เราจึงมาเจอกัน เพราะฉะนั้นขอทุกท่านได้บุญกุศลอย่างนี้นึกในใจใส ประการต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของ ตัวเราเองปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หมายถึงว่าเราอยู่ในบุญ เจอเนื้อนาบุญ อย่างที่พระสงฆ์ แก้วเมืองเลย ยะทิสังคัสสะปะตะกัลลัง แปลถอดความว่าถ้าหากว่าทำ ทำอะไรก็ตามแต่ถ้ามีความพร้อม มันจะเป็นความอลังการเป็นความยิ่งใหญ่เป็นความประทับใจเป็นความซาบซึ้งเป็นที่สุด อาตมาก็ไม่ค่อยเคยเห็นนะ กฐินแป๊บเดียวก็ผ่านไปแล้วนิดเดียวไม่เกินครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้ว แต่กฐินแก้วเมืองเลยยาวนานมากเลย อาตมาก็นั่งพับเพียบแล้วพับเพียบอีก แต่เห็นไม่กล้านั่งขัดสมาธิเพราะว่าท่านกฤษดานั่งพับเพียบตลอดเลย ผู้ชายคนนี้อายุตั้งเยอะแล้วนะสุภาพแต่นั่งพับเพียบเลยตลอดเออ อาตมาแปลกใจว่าเอ๊ะ ลูกชายยังนั่งขัดสมาธิใช่ไหมลูก <laughs> ยังสู้ยังสู้พ่อไม่ได้เลย คุณชัยวัฒน์ก็ยังนั่งขัดสมาธิเหมือนอาตมา แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฝึก ฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆเขาอยากได้บุญดังกล่าวแล้ว เป็นที่มาของศรัทธาปริตาสาธุศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้ว ยังประโยชน์ให้สำเร็จ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเขา คิดแรมปี คิดแรมปีที่แรกอาตมานึกเอ๊ะบอกใครก็ได้เดี๋ยวก็มาไม่ใช่ เป็นปีเลยอ่ะ คิดเป็นปีปีนี้ ปีกายนี้พี่จุ๋มใช่ไหม ปีกายพี่จุ๋ม ปีนี้พี่จุ๋มเดินเรียบร้อยมากเลยนะเดินเดิน แต่ ท่านกฤษดาท่านเดินเป็นคุณทัศนีท่านเดินเป็นนะฮะ ลูกชายท่านเดินเป็นเดินอ่าเดินตรงเป็นเส้นตรงเลยเดินตรง อาตมาลองฝึกเดินแล้วไม่ได้จะล้มให้ได้เลยเดินฝึกไม่ได้เดินโยมขาซ้ายขาขวาขาซ้ายให้มันเป็นเส้นตรงอ่ะเดินยาก แต่คนที่เดินได้ต้องมากฐินที่นี่ ที่ต้องมาเออเดินสวยพระท่านก็ยังปลาบปลื้มใจโยมเดินสวย ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าการต้อนรับ สำคัญนะเมื่อก่อนเราก็เห็นว่าเอ๊ะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ไม่เกี่ยวข้องเลย โอ้ ที่นี่อลังการ คิดถึงความต้อนรับเอ๊ะทำไมเขาต้องทำอย่างนี้ทำไมต้องทำทำอย่างนี้นะ บางคนไม่เข้าใจ นาฏศิลป์นี่เขาฝึกมาสำหรับ ลำให้พรประทานพรฝึกแล้วฝึกอีกฝึกแล้วฝึกอีก บางคนก็นึกอยู่ในใจว่าเอ๊ะทำไม เขายิ้มตลอดเลยมันก็พยายามว่าเอ๊ะทำไมเขายิ้มตลอด พี่กล้วยก็ดีพี่ปัดป้าประทีปก็ดี ไปยิ้มกับเขา <laughs> ไปยิ้มเขาอ๋อเขายิ้มอย่างนั้นเองเป็นธรรมดาเป็นที่มาของ เอหิจิตตังปิยังมะมะผู้คนไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะข้าวของไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะเงินทองไหลมานะชาลีติ เป็นเคล็ดของคาถาจะทำอะไรก็ตามแต่ ต้องยิ้มมีน้ำเออต้องยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์เบิกบาน จะค้าขายกับคนต้องเป็นลักษณะอย่างนั้นเหมือนกับที่เขาลำอ่ะเออเขาฝึกให้ยิ้มแย้มแจ่มใส เงิน ข้าวของต้องมากับคน นึกนะขายค้าขายเงินข้าวของต้องมากับคนต้องยิ้มแย้มแจ่มใส เหมือนคุณพี่ทัศนีดรกฤษดายิ้มแย้มแจ่มใสทักทายเป็นที่มาของเงินรวมมาใครก็อยากมา ต้อนรับดีบ้านไหน ไปแล้วก็ไม่ต้อนรับ ไปแล้วไม่มีน้ำ ไปแล้วก็หน้าบึ้งนะอย่าไป แต่ที่นี่สุดยอดเลยมาต้อนรับตั้งแต่โอ้โหไกลเลยละมาถึงนี่เลยนะเพราะฉะนั้นก็อะไรที่เพราะฉะนั้นก็เป็นแบบชีวิตขอญาติโยมทุกท่านเอาไปเก็บโอ้ ที่นี่มีเทวดารักษา ถามว่าไงฮะ ก็เขาต้อนรับดีอ่ะท่านไหนต้อนสังเกตดูบ้านไหนต้อนรับมีเทวดารักษา สองแบ่งงาน อาตมาก็นึกสงสัยว่าเอ๊ะเข้ามาสารอะไรนะกระบุงตะกร้าหรือไงเมื่อวานนี้มาโอ้ไม่ใช่เพิ่งมาเพิ่งเห็นวันนี้โอ้ นี่เป็นตอก เจริญพรนี่เป็นตอก ตอกไม้ไผ่อะเราก็เอ๊ะเขามาทำอะไรน้องพี่ก็ทำอะไรนะ มันโอ้มาวันนี้ตกใจเลย เออต้องเห็นสำเร็จรูป มาสเตอร์แปลนเห็นโอ้เขาเห็นว่าเอ๊ะเมื่อวานก็ทำทีละอย่างเนี่ยมองไม่ออก แต่มาวันนี้โอ้โห เขาต้อนรับด้วยความประณีต นึกภาพไหมฮะ มาแล้วต้องถูกใจมาแล้วประทับใจมาแล้วความมีความรู้สึกทุกภาพทุกช็อตที่นี้ สุดยอด นี่ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าม้าอะไรนี่ คือคืออาตมาแปลกใจว่าเออเขาทำได้ไงนะ เขาคิดล่วงหน้า คิดล่วงหน้า ท่านด็อกเตอร์กฤษดาคุณทัศนี และลูกชายต้องนึก พอท่านรับว่าจะมาทอดกฐิน เขาคิดทุกช็อตจะทำยังไงจะทำยังไง ให้สุขใสให้ปลื้ม ใครจะบุญเป็นล้านน่ะ ไม่ค่อยมีมันไม่ค่อยเคยเห็นนะเพิ่งเห็นด็อกเตอร์กฤษดานี่แหละปรบมือซะหน่อยนะ ท่านคงไม่รวยเป็นพันล้านแล้วต้องขอให้เป็นหมื่นล้าน เพราะว่า อยู่ที่ไหนก็ดอกเตอร์กฤษดาทั้งนั้น มีสมบัติจักรพรรดิ เหมือน คุณน้าสุมาลีเหมือนป้าอังคณา เหมือนดอกเตอร์กฤษดา ถามว่าเขาทำอะไรฮะ น้าสุมาลีน้ำในสระอโนดาต ไม่หมดทานเท่าไหร่ก็ไม่หมดไปวัดอ้ามีน้ำไปวัดมีน้ำเหมือนคุณสสนัน มีน้ำให้อยู่เรื่อยปรบมือก็หน่อยนะ <laughs> คุณชัยวัฒน์ คุณป้าอังคณา คุณภาวิทยาและพี่น้อง นำน้ำดื่มถวายโอ้โหประจำเลยไม่หมด ถามว่าเกิดจากอะไร เป็นที่มาของสมบัติจักรพรรดิตักไม่พอง อโยมไปสังเกตดูนะเอ๊ะของที่เขาเมื่อกี้อาตมาสังเกตคำที่เขากล่าวคำที่พี่พันนีกล่าวเมื่อกี้เนี่ย แปลออกไหมพี่พันนีแปลออกไหมฮะหรือไม่ว่าไปงั้นแปลไม่ออกอะ <laughs> เป็นที่มาของไม่รู้ใครแต่งนะเออมาโอ้ถวายทุกสิ่ง สมบัติจักรพรรดิ โยมบางคนหากินด้วยความยากลำบากทุกยากจริงๆกว่าจะได้เงินได้ทองโอ้กว่าจะ ได้แต่ละบาทแต่คนบางคน นึกอยาก ร้อนก็ได้ร้อน อ่าสังเกตดูนึกอยากอะไรก็ได้ทั้งนั้นถามว่าเกิดจากอะไรเขามีสมบัติจักรพรรดิ ขอญาติโยมผู้มีบุญทั้งหลาย ที่มาจากทิสานุทิศ ด้วยศรัทธา ด้วยความเชื่อในบุญ ด้วยความรู้สึกว่าศรัทธาในความอลังการของพระสงฆ์ที่นี่ คณะของแก้วเมืองเลย เขาสามารถที่จะทำให้เราเลยอิ่ม เบิกบานเป็นสุข ขอท่านทั้งหลายได้อย่างนั้น ขอท่านทั้งหลายได้อย่างนั้น ขอท่านทั้งหลายได้อย่างนั้นเพราะว่าไงเพราะท่านปลื้มต้องปลื้มนะโอ้โหวันนี้เป็นวันที่ปลื้ม ทุกอย่างเล็กๆน้อยๆพระท่านใส่ใจ โยมทัศนีก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะยังไงแม้กระทั่ง รู้ว่า พี่ทัศนีชอบ กล้วยไม้สีม่วง <laughs> สีม่วงยังไปสั่งมาที่โอ้โหทำเป็นความละเมียดละไมทุกอย่างโอ้อาตมาเห็นว่าโอ้มันไม่ใช่ของง่ายเลยของยาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น สุขใจ ทำใดต้องใจคนนั่นคือผลของวิชา ทำใดขัดในตาลดค่าราคาตน อันไหนที่เขาทำแล้วโอ้โห ประทับใจเขา ถูกใจเขา แม้กระทั่งปิ่นโตยังไปเอาตอกมาสานนั่นก็งงเอ๊ะทำไมไม่ไม่ไม่เอาปิ่นโตสแตนเลสเลยเอาตอกมาสาน เป็นที่มาเอ๊ะใครก็ประทับใจ เพราะฉะนั้นก็เป็นสัจจะของชีวิตทำอะไรก็ได้ ที่ประทับใจคน อย่าทำร้ายทำลายใจคน อย่าเด็ดขาดนะเขาจะจำไปตลอดชีวิตเลย เพราะขอทุกท่านทุกคนที่มาในที่ฉลาดสามารถ นั่นก็คือว่า อันไหนที่ทำแล้ว ไม่ทำให้คนเป็นทุกข์ใจไม่สบายอย่าทำ อันไหนทำแล้วก็สุขใจสบายใจจงทำเพราะฉะนั้นในวันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนายิ่งนักน่าชื่นใจ เป็นที่สุดก็คือว่า ท่านผู้เป็นเจ้าภาพ ต้อนรับอย่างดีเลยนะ ต้อนรับอย่างดี ท่านกฤษดาท่านพักอยู่ที่ไหนรู้ทันทีเลย คุณพี่เกี้ยพี่กล้วยพักอยู่รู้ทันทีเลย ด้วยความกรุณาของ คุณนุชนาถลิมปะเสถียรคุณลิมปิเสถียรนะแล้วก็ แล้วก็คุณ ประจงพรสิงหบำรุง จัดสรรที่ไหนเหมาะนะที่ไหนสวยนะที่ไหนดีนะที่ไหน ก็ต้องไปสำรวจมาทุกสิ่งเนี่ยเป็นที่มาของยะทิสังคัสสะปะตะกลัง ใครควรดูเหมาะควรประการใดปลอดภัยไหมดูดีไหมต้องขออนุโมทนาคุณนุชนาถและคุณพระจงจิตขอคุณพระจงพรนะ อ๋อ ต้อนรับหน้าอนุโมทนาสาธุ ยิ่งไปกว่านั้นน่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา คนรักกัน เป็นที่มาของคำว่าที่ใดมีมิตรสหายที่นั่นมีความสบายสะดวก ที่ใดมีพรรคมีพวกที่นั่นมีแต่ความสะดวกและความสบาย คนเหล่านี้นิสัยตรงกันอัธยาศัยตรงกัน จึงรวบรวมเงินได้ถึง หนึ่งล้านเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอนุโมทนาคุณบุษราอภิเอกปฐมคุณมานพประดิษฐ์ขำและคุณ ทิพวรินทร์เทวรณวรนันท์ขออนุโมทนานะ สาธุ ถ้าหากว่าเขาไม่รักหลวงพี่นะ ไม่รักแก้วเมืองเลยนะ ไม่ศรัทธาในแก้วเมืองเลยคงไม่มาอย่างนี้แก้วเมืองเลยอาตมาจาก โอ้โห ขุดดินก้อนแรกก็ว่าได้นะ ยาวนานแต่เพราะคนเหล่านี้ศรัทธา หลวงพี่ต้องภาคภูมิใจใน แก้วเมืองเลยที่รักกันผูกพันกันไม่ดีกว่ากันไม่เก่งกว่ากันไม่เหนือกันแบ่งหน้าที่ทุกคน พระทุกรูปมีหน้าที่หมดเลยนะองค์นี้มีหน้าที่ตรงนั้นองค์นั้นมีหน้าที่ตรงนั้นองค์นั้นมีหน้าที่ตรงองค์นั้นยกอาหารองค์นั้นทำอาหารองค์นั้นมีหน้าที่หมดเลย เพราะว่าการแบ่งหน้าที่ดังกล่าวด้วยดี ทุกคนทำหน้าที่พร้อม จึงเป็นที่มาของศรัทธา ศรัทธาปฏิทิตาสาธุศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จขอหลวงพี่ทั้งหลาย รักกัน ผูกพันกัน ช่วยเหลือกัน พูดถึงแก้วเมืองเลย ใครที่ไม่มา ก็ต้องมา ใครที่มาแล้ว ก็อยากมา ถามว่าเกิดจากอะไร ก็เกิดจากการพร้อมเพรียงเกิดจากการคิดดี เป็นที่มาของศรัทธาของคณะนี้ รัก ผูกพัน แม้แต่เพลง แม้แต่เพลงท่านกฤษดาเคยฟังเพลงไหม เขาแต่งให้โยมกฤษดาโดยเฉพาะเลยนะมาเพิ่งฟังโอ้ แต่งให้โยมกฐิน <laughs> ครั้งนี้โดยเฉพาะเลยเดี๋ยววันหลังค่อยฟังนะโยมนะ <laughs> ขออนุโมทนาสาธุครับท่านอังคณาคุณชัยวัฒน์คุณรัตน ลุนรัตนนันท์คุณภาววิทยาศรีวรรณวัฒน์และคุณน้าสุมาลีรัตนสิริวิไลสา ทั้งสี่ห้าคนทั้งเจ็ดแปดคนเนี่ย มาเป็นประจำทุกเดือน อันมันก็งงว่าเอ๊ะทำไมเขาศรัทธาเรื่อง ศรัทธาพี่หลวงพี่เหล่านี้ ศรัทธาแต่เราดินก้อนแรก เหมือนที่หลวงพ่อรักคุณกฤษดาไปตั้งแต่วัดตั้งแต่โอ้โหครั้งแรกเลย ยาวนานค่อยๆทำค่อยๆทำเดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่าง เห็นความเปลี่ยนแปลงทีละนิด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  จนกระทั่งถึงบัดนี้โอ้โหกี่ปีถึงกี่ปีแล้วหลวงพี่เจ้าวาด สี่ปีกว่าโอ้โหมัน อลังการมากเลยนะมาก็งงเอ๊ะเขาทำได้ไงนะ ทำได้ไงนะ ถ้าพวกคุณไม่ใช่เทวดาทำไม่ได้หรอกแสดงว่าโยมเป็นเทวดานะเออ ทำได้ยังไงไม่น่าเชื่อเลยนะขออนุโมทนาสาธุ ยิ่งไปกว่านั้นน่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาสาธุก็คือว่า ท่านผู้เป็นประธานในคราครั้งนี้ น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา อาตมาเองก็ไม่นึกไม่ถึงนะคิดไม่ถึง โยม โยมเนี่ยทำมาหากิน โยมเนี่ยทำมาหากิน แต่สุภาพบุรุษคนนี้ทำมาหาเก็บเพื่อทำบุญ
สาธ
อาตมาไม่เคยรู้นะอ้าวเพิ่งสนทนากับท่าน
ุ
ทานอาหาร วันไม่ถึงร้อยบาท ท่านบอกว่าท่านทำถั่วทานถั่ว ถั่วแดงถั่ว เขียวถั่วเหลืองถั่วเขียวอย่างนี้นะ ต้มทานแต่เช้าทุกวัน โอ้โหแล้วมานั่งนึกเอ๊ะ ทำทุกวันแล้วทานอาหารใช้เงินไม่ไม่เกินวันละร้อยบาท อ้าว คนทำบุญ ครั้งหนึ่งสี่ล้านแต่ ทานวันไม่เกินใส่เสื้อชุดเดียว เป็นไปตามโอ้โหเมื่อก่อนเนี่ยมันศรัทธา ศรัทธาเหมาเจอตุงโจอะไรเขาใส่เสื้อไอ้นี่ไง ใส่เสื้อของจีนน่ะนึกภาพไหมฮะ ทั้งปีทั้งชาติใส่งั้นน่ะ เออใส่กันทุกตลอดเลย เลยเป็นที่มาของศรัทธาไม่ได้ชื่นชมโยมนะแต่ว่าศรัทธาในโจอะไร ศรัทธาในเหมาเจอตุงที่เขาใส่เสื้อชุดอะไรนะเขาเรียกชุดจะมีชุดของเขาอะ ทั้งปีทั้งชาติใส่อย่างนี้ตลอดเลย เหมือนท่านกฤษดาจางใจมน ใส่ซาฟารีสีฟ้าสีเทาตลอดปรบมือเขาหน่อยนะ ทำทุกอย่างคนงานทำอย่างไรเสมียนทำอย่างไรคนนั้นคนนี้ทำอย่างไรทำอย่างนั้นไม่ไม่ไม่เคยแบ่ง แล้วก็เงินเก็บเอาไว้ทำบุญ เงินเก็บเอาไว้ทำบุญ เงินเก็บเอาไว้ทำบุญ ลูกภรรยาเข้าใจพ่อ เพราะฉะนั้นจะไปหาคนที่เข้าใจนี้ยาก แต่ว่าทำบุญร่วมกันไปไหนก็ทำบุญมีความสุขครอบครัวมีความสุขเพราะเข้าใจพ่อเข้าใจครอบครัวดี เป็นที่มาของบุญกุศลในคราวครั้งนี้ ขอคุณโยมกฤษดา ขอคุณโยมทัศนี ขอคุณชาย จงมีบุญมีวาสนามีบารมีมีสมบัติจักรพรรดิอย่างนี้ ทำอย่างนี้เรื่อยๆเป็นที่มาของบุญ ความนิ่งใส อยู่ในใจจากใจมน
สาธุ
ทั่วทุกคน หยุดนิ่งใสไม่แลเหลียว เหมือนทุกอย่างมีครบ จบ ทีเดียว เป็นหนึ่งเดียวผู้ทำมาหาทำบุญ หมายถึงว่า อาตมาเห็นโฆษณาของ เนเจกิฟ ทุกอย่างครบจบในซองเดียวเป็นที่ <laughs> วันนี้เจ้าภาพของคุณนุชนาถเขาบอกว่าที่พาไปพักพามาไปพักที่พักตรงไหนก็ได้โยมโอ้โห น่าชื่นใจท่านเป็นนายพลระดับสูงนะ โอ้โหเป็นตำรวจระดับสูงพาอาตมาไปพักนะโอ้ เรือนนาคราชเขาเรียกเรือนนาคราชบ้านนายพลคนเมืองเลย ขอเอื้อนเอ่ยอนุโมทนาศรัทธาท่าน ไม่เคยเห็นหน้าตาท่านเหมือนกัน วันนี้นั้น พบท่านขออนุโมทนานะ
สาธ
แม้ท่านไม่ไดุ้ที่อยากมาแต่เขาส่งบุญไปถึงท่านดูแลอย่างดีเป็นที่สุดขออนุโมทนาคุณนุชนาถนะตรงไหนก็นอนได้โยมมันมาตรงไหนก็นอนได้นะและอีกอย่างหนึ่งก็น่าชื่นใจ อยู่ในใจเป็นที่สุดหลวงพี่ สวดมนต์คราใดนั่งสมาธิคราใดต้องนึกถึงบุคคลกลุ่มนี้ ป้าอังคณานาจงจิตพี่สุมาลี
สาธ
มีลูกดีอภิชาตบุตรที่สุดแล้ว
ุ สาธ
เพราะมีบุญสั่งสมมา
ุ
อันเพลิดเพลิว เหมือนได้แก้วสารพัดนึกดังตึกเอ่ย
สาธ
มีลูกเหมือนปลูกโพ
ุ
เมื่อใหญ่โตจะได้พึ่งพา อันมาชื่นชมป้ามากเลยนะมีลูกดีกตัญญู แม้กระทั่งแมสยังไป เอาเอา เอาเอามาใส่นี่เออเพื่อเป็นความที่อลังการของชีวิตแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้ว มีลูกดี หนูอย่าลืมพลพงนะอย่าลืมนะอย่าลืมพ่อแม่นะลูกนะ อย่าทำให้พ่อคนที่มาในที่อย่าทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจนะลูกอย่ากระทบปู่ย่าตายายอย่ากระทบพี่ป้าน้าอาผู้ใหญ่อย่าไปกระทบปรัชญาชีวิต ถ้าเราเป็นเด็กอย่าไปกระทบเขา พ่อแม่ อาจผิดบ้างเขาเป็นปุถุชนแต่เป็นพระอรหันต์ พี่ป้าน้าอาเป็นผู้ใหญ่กว่าอย่าไปกระทบเพราะฉะนั้น เราก็ฉลาดไม่ทำให้ท่านเป็นทุกข์ใจก้มได้กบ ก้ม แล้วก็หลีกเลี่ยงนะมันจะเป็นพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ สัพพโลควินิมุตโตสัพพสันตาปวัตติโต สัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจะตวังภวะ สัพพโลควินิมุตโต ขอญาติโยมที่มาในคราครั้งนี้ อย่ามีโรคมีภัยติดตัวนะ
สาธุ
อย่า สัพพสันตาปวัตติโต ฉลาดสามารถ ปรับเปลี่ยนอารมณ์ได้ใครทำให้โกรธใครทำให้เกลียดใครทำให้โมโหปรับเปลี่ยนได้อย่าเป็นไปตามนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าทางเขาเข้าทางมารถ้าเราก็อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน สัพพสันตาสัพพเวรมติกันโตขอทุกท่านทุกคนที่มาในคราวนี้ รักกันอย่างนี้เป็นเทวดาในร่างมนุษย์รักผูกพันเห็นใครก็รักผูกพันเราจะได้มีมิตรมีสหายทั่วไปนิพพุตโตจตุวังภวะขอทุกท่านทุกคนที่มาในคราวนี้สุขใจ สบายใจนิ่งใสเย็น เป็นสุขตลอดกาลเป็นนิจเทิน
สาธุ
อ่ารับพรนะรับพรตั้งใจรับพรนะ